บริษัทเริงฤทธิ์นะครับ มีสามแผนกนะครับ เขาให้ทำรายงานต้นทุนการผลิต โดยข้อนี้นะครับให้ใช้ทศนิยมสามตำแหน่งนะครับ ผมจะเริ่มที่แผนกที่หนึ่งนะครับ ปริมาณการผลิต ปริมาณการผลิตก็คือหน่วยนำเข้านะครับ หน่วยนำเข้าสำหรับแผนกแรกก็คือหน่วยเริ่มผลิต ข้อนี้บอกมาแล้วนะครับ หน่วยเริ่มผลิตก็คือ สี่หมื่น หน่วย แล้วก็มีที่เสร็จและไม่เสร็จนะครับ ที่เสร็จโจทย์ก็บอกมาแล้วนะครับ คือ สามหมื่นสองพัน ระหว่างผลิตปลายงวดนะครับ ระหว่างผลิตเนี่ยเราต้องคำนวณเองนะครับ นำเข้า สี่หมื่น เสร็จไป สามหมื่นสองพัน ก็แปลว่าที่ยังไม่เสร็จก็คือ แปดพัน เป็นผลต่างระหว่างที่นำเข้ากับที่เสร็จนะครับ ต่อไปนะครับ หัวข้อที่สอง ก็คือหน่วยเทียบในแผนกที่หนึ่งนั้นใช้วัตถุดิบใช้ค่าแรงใช้ค่าใช้จ่ายการผลิตครบเลยนะครับ ดังนั้นหัวข้อก็กลายเป็นวัตถุดิบทางตรง และต้นทุนแปรสภาพ เราก็ตั้งที่สินค้าสำเร็จรูป และงานระหว่างผลิตข้อนี้สินค้าสำเร็จรูปก็คือ สามหมื่นสองพัน นะครับ สามหมื่นสองพัน ตั้ง ที่เสร็จก็คูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สามหมื่นสองพัน ของวัตถุดิบ และ สามหมื่นสองพัน ของต้นทุนแปรสภาพ ต่อไปงานระหว่างผลิตนะครับ มีอยู่เท่ากับ แปดพัน หน่วย ก็ต้องไปดูเปอร์เซ็นต์นะครับว่าใช้ไปเท่าไหร่ ในหัวข้อของอัตราการใช้ต้นทุนของหน่วยระหว่างผลิตปลายงวดนั้นบอกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของแผนกที่หนึ่งนะครับ และ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้คืออะไรนะครับ เราก็ไปดูที่โจทย์กัน โจทย์เขาบอกมาว่าทั้งสามแผนกนั้นจะใช้วัตถุดิบทางตรงเนี่ยทั้งหมดตอนต้นกระบวนการผลิตนะครับ ส่วนต้นทุนแปรสภาพใช้อย่างสม่ำเสมอ ดังนั้นในหัวข้อที่เขาเขียนว่าอัตราการใช้ต้นทุนของหน่วยระหว่างผลิตนั้นก็หมายความว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือในส่วนของต้นทุนแปรสภาพนะครับ เพราะว่าวัตถุดิบนั้นถูกใช้เข้าไปแล้วครบตอนต้นกระบวนการผลิต ดังนั้นงานระหว่างผลิตปลายงวดของเราเนี่ยที่เรากำลังคำนวณหน่วยเทียบของวัตถุดิบเนี่ยเมื่อมันถูกใช้ไปแล้วตั้งแต่ต้นกระบวนการผลิตมันจึงคูณด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนต้นทุนแปรสภาพนั้นก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แปดพัน คูณร้อยก็ได้เท่ากับ แปดพัน นะครับ แปดพัน คูณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เท่ากับ สองพันสี่ร้อย แล้วเราก็รวมกันนะครับ รวมกันก็ได้กับ สี่หมื่น ของวัตถุดิบ ต้นทุนแปรสภาพก็คือ สามหมื่นสี่พันสี่ร้อย ต่อไปนะครับ เราก็มาทำในส่วนของที่สาม ส่วนที่สามก็คือต้นทุนการผลิต ต้นทุนการผลิตนะครับ หัวข้อมันก็คือต้นทุนรวม หน่วยเทียบ แล้วก็ต่อหน่วย ตามหัวข้อนะครับ เราก็มาเริ่มที่ต้นทุนที่เกิดขึ้นในแผนกนี้เลยนะครับ เป็นแผนกแรก มันใช้ ดี เอ็ม ดี แอล เอ็ม โอ เหมือนกันนะครับ วัตถุดิบทางตรง ค่าแรงทางตรง ค่าใช้จ่ายการผลิต ดูจากโจทย์เลยนะครับ ต้นทุนที่เกิดขึ้นระหว่างงวด วัตถุดิบ ห้าพัน ค่าแรง เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่าใช้จ่ายการผลิต หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบ นี่คือต้นทุนที่เกิดขึ้นระหว่างงวด ต่อไปก็หารด้วยหน่วยเทียบนะครับ วัตถุดิบเนี่ย หน่วยเทียบคือ สี่หมื่น ค่าแรงคือ สามหมื่นสี่พันสี่ร้อย ค่าใช้จ่ายการผลิตก็ สามหมื่นสี่พันสี่ร้อย คำนวณออกมาเป็นต่อหน่วยนะครับ สำหรับวัตถุดิบทางตรงจะได้กับ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า ค่าแรง ศูนย์จุดสองสอง ค่าใช้จ่ายการผลิต ศูนย์จุดสี่ห้า นะครับ แล้วก็รวมต้นทุนต่อหน่วย ได้เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดเก้าห้า นะครับ ต่อไปหัวข้อที่สี่นะครับ สรุปต้นทุน สรุปต้นทุนก็มีที่เสร็จ กับงานระหว่างผลิต แผนกที่หนึ่งนะครับ ผลิตเสร็จไป สามหมื่นสองพัน หน่วย มีต้นทุนรวมนะครับ จุดเจ็ดเก้าห้า นะครับ ก็คูณด้วยจุดเจ็ดเก้าห้า งั้นต้นทุนของงานที่เสร็จก็คือ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยสี่สิบ ต่อไปงานที่ไม่เสร็จบ้างนะครับ งานที่ไม่เสร็จก็ใช้วัตถุดิบทางตรง ใช้ค่าแรงทางตรง และใช้ค่าใช้จ่ายการผลิต จำนวนหน่วยนะครับของงานที่อยู่ระหว่างการผลิตเนี่ยเท่ากับ แปดพัน หน่วยนะครับ ตามที่เราเคยคำนวณไว้แล้วนะครับ ก็ตั้งที่ แปดพัน คูณด้วยต้นทุนต่อหน่วย ของวัตถุดิบก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า นะครับ ของค่าแรงก็คือ ศูนย์จุดสองสอง ค่าใช้จ่ายการผลิตก็คือ ศูนย์จุดสี่ห้า คูณเปอร์เซ็นต์นะครับ ตามงานที่ใช้ไป วัตถุดิบทางตรงนั้นใช้ไปต้นกระบวนการผลิตเลย ดังนั้นใช้ไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ส่วนต้นทุนแปรสภาพนั้นมีอัตราการใช้เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นวัตถุดิบนะครับจึงมีต้นทุนของงานที่ยังไม่เสร็จเท่ากับ หนึ่งพัน ค่าแรง ห้าร้อยยี่สิบแปด ค่าใช้จ่ายการผลิต หนึ่งพันแปดสิบ รวมกันนะครับ เป็นต้นทุนของงานที่ไม่เสร็จเท่ากับ สองพันหกร้อยแปด เอามารวมกันนะครับ ระหว่างต้นทุนของงานที่เสร็จกับไม่เสร็จ จะได้ทั้งสิ้น สองหมื่นแปดพันสี่สิบแปด แผนกที่สองนะครับ ปริมาณการผลิต หน่วยนำเข้า หน่วยนำเข้าก็ต้องเป็นหน่วยรับโอนนะครับ เพราะมันไม่ใช่แผนกแรกนะครับ เราก็มาดูนะครับว่าหน่วยรับโอนเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เราดูที่แผนกที่หนึ่ง แผนกที่หนึ่งโอนออกเนี่ย สามหมื่นสองพัน ดังนั้นแผนกที่สองเนี่ยก็ต้องรับโอน สามหมื่นสองพัน ด้วยนะครับ ดังนั้นรับโอนคือ สามหมื่นสองพัน เสร็จ และไม่เสร็จ ที่เสร็จก่อนนะครับ งานที่เสร็จของแผนกที่สองนั้นโจทย์บอกมาแล้วนะครับ ก็คือ สามหมื่นหนึ่งพัน ส่วนที่ไม่เสร็จ เราก็ต้องมาดูกันนะครับ นำเข้า สามหมื่นสองพัน เสร็จ สามหมื่นหนึ่งพัน ดังนั้นที่ไม่เสร็จก็คือ หนึ่งพัน เท่านั้น ผลต่างนะครับคือ หนึ่งพัน รวมกันก็คือ สามหมื่นสองพัน เท่ากัน ต่อไปนะครับ หัวข้อที่สอง หัวข้อที่สองก็คือหน่วยเทียบเท่า แผนกที่สองนั้นใช้วัตถุดิบใช้ค่าแรงใช้ค่าใช้จ่ายการผลิตครบนะครับ ดังนั้นหน่วยเทียบเท่าก็เป็นหัวข้อว่าวัตถุดิบ และต้นทุนแปรสภาพ เริ่มที่สินค้าสำเร็จรูป และงานระหว่างผลิต ข้อนี้มีสินค้าสำเร็จรูปนะครับ เท่ากับ สามหมื่นหนึ่งพัน คูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเสร็จ ทั้งวัตถุดิบและต้นทุนแปรสภาพ ส่วนงานระหว่างผลิตมีเท่ากับ หนึ่งพัน ตั้งที่ หนึ่งพัน เราก็ไปดูนะครับ ดูจากโจทย์เราก็จะจำได้ว่าวัตถุดิบของทุกแผนกจะถูกใส่ตอนต้นกระบวนการผลิต ดังนั้นงานระหว่างผลิตปลายงวดของแผนกที่สองก็ต้องถูกใช้วัตถุดิบไปแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย ส่วนต้นทุนแปรสภาพนั้นเขาบอกว่ามีอัตราการใช้เท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพัน คูณ หนึ่งร้อย นะครับ ก็ได้เท่ากับ หนึ่งพัน และ หนึ่งพัน คูณ สิบ ก็ได้เท่ากับ หนึ่งร้อย ก็รวมเลขนะครับ สามหมื่นสองพัน ต้นทุนแปรสภาพก็คือ สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย ต่อไปนะครับ หัวข้อที่สาม ก็คือต้นทุนการผลิต ต้นทุนการผลิตนะครับ เราก็ตั้งที่ต้นทุนรวม หน่วยเทียบ และต้นทุนต่อหน่วย เป็นแผนกที่สองนะครับ ดังนั้นต้องมีต้นทุนรับโอนนะครับ ต้นทุนรับโอน เราก็ต้องไปดูนะครับ ในแผนกที่หนึ่ง ว่าเขาโอนต้นทุนมาให้กับแผนกที่สองเท่าไหร่ ดูที่แผนกที่หนึ่ง ในส่วนที่สี่นะครับ ก็คือที่สรุปต้นทุน สรุปต้นทุนว่าโอนมาเท่ากับ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ เราเอาตัวนี้แหละครับ มาเป็นต้นทุนที่รับโอนมา สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยสี่สิบ ส่วนต้นทุนที่เกิดขึ้นระหว่างงวดนะครับ ก็มีวัตถุดิบ มีค่าแรง มีค่าใช้จ่ายการผลิต ตามโจทย์เลยนะครับ วัตถุดิบก็คือ สองหมื่นห้าพันหกร้อย ค่าแรง หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยแปดสิบสอง และค่าใช้จ่ายการผลิตคือ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เราก็หารด้วยหน่วยเทียบนะครับ หน่วยเทียบของต้นทุนรับโอนก็ดูที่ยอดนำเข้าคือ สามหมื่นสองพัน นะครับ นำเข้า สามหมื่นสองพัน หน่วยเทียบของวัตถุดิบก็คือ สามหมื่นสองพัน หน่วยเทียบของค่าแรงคือ สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย หน่วยเทียบของค่าใช้จ่ายการผลิตก็คือ สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย เช่นกัน คำนวณต้นทุนต่อหน่วยนะครับ ต้นทุนรับโอนจะมีต้นทุนต่อหน่วยเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดเก้าห้า วัตถุดิบ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ค่าแรง ศูนย์จุดหกสอง ค่าใช้จ่ายการผลิต ศูนย์จุดห้าสอง นะครับ เอามารวมกัน เป็นต้นทุนต่อหน่วยรวมคือ สองจุดเจ็ดสามห้า ส่วนที่สี่นะครับ ก็คือสรุปต้นทุน สรุปต้นทุนก็มีที่เสร็จ แล้วก็ไม่เสร็จนะครับ ที่เสร็จนั้นแผนกที่สองนะครับ ผลิตเสร็จไปจำนวน สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับ คูณด้วยต้นทุนรวมก็คือ สองจุดเจ็ดสามห้า คูณกันจะได้เป็นต้นทุนที่โอนไปให้กับแผนกต่อไปนะครับ เท่ากับ แปดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ต่อไปมาดูงานที่ยังไม่เสร็จบ้างนะครับ งานที่ยังไม่เสร็จก็ต้องมีในส่วนของต้นทุนที่รับโอน มีวัตถุดิบที่ใช้ไปทางตรงนะครับ ค่าแรงทางตรง และค่าใช้จ่ายการผลิต เราก็เอาจำนวนหน่วยของงานระหว่างผลิตตั้งไว้เลยนะครับ ข้อนี้มีงานระหว่างผลิตเท่ากับ หนึ่งพัน ตั้งที่ หนึ่งพัน คำนวณต้นทุนต่อหน่วยนะครับ สำหรับต้นทุนรับโอนนั้นมีต้นทุนต่อหน่วยก็คือ จุดเจ็ดเก้าห้า นะครับ จบแค่นี้นะครับสำหรับต้นทุนรับโอน ไม่ต้องคูณเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนวัตถุดิบนั้น จุดแปดศูนย์ ค่าแรง จุดหกสอง และค่าใช้จ่ายผลิตก็คือ จุดห้าสอง วัตถุดิบทางตรงนั้นถูกใช้ไปครบแล้วนะครับ ดังนั้นจึงคูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้นทุนแปรสภาพนั้นมีอัตราการใช้คือ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็มาคำนวณต้นทุนกันนะครับ ต้นทุนรับโอนก็คือ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า วัตถุดิบ แปดร้อย ค่าแรง หกสิบสอง ค่าใช้จ่ายการผลิต ห้าสิบสอง รวมกันนะครับ เท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้า นี่คือต้นทุนของงานที่ยังไม่เสร็จ เอามารวมกับงานที่เสร็จ ก็จะกลายเป็นต้นทุนทั้งสิ้น แปดหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ แผนกที่สามนะครับ แผนกที่สามก็เริ่มที่ปริมาณการผลิต หน่วยนำเข้า หน่วยนำเข้าก็ต้องเป็นหน่วยรับโอนนะครับ แผนกที่สองเนี่ยโอนออกเท่ากับ สามหมื่นหนึ่งพัน ดังนั้นแผนกที่สามก็ต้องรับโอนมาเท่ากับ สามหมื่นหนึ่งพัน ด้วยนะครับ ต่อไปก็ที่เสร็จ และงานระหว่างผลิต สำหรับที่เสร็จนะครับ โจทย์ก็บอกมาแล้วว่าเสร็จและโอนออกเท่ากับ สองหมื่นห้าพัน ส่วนงานระหว่างผลิตนะครับ เราก็ดูดีว่า นำเข้าเนี่ย สามหมื่นหนึ่งพัน แต่เสร็จ สองหมื่นห้าพัน ดังนั้นส่วนต่างก็คือส่วนที่ยังไม่เสร็จนะครับ ก็คือ หกพัน บวกกันเป็น สามหมื่นหนึ่งพัน สองนะครับ หน่วยเทียบนะครับ หน่วยเทียบเนื่องจากว่าแผนกที่สามนั้นไม่ได้ใช้วัตถุดิบทางตรงนะครับ ดังนั้นหน่วยเทียบจึงมีแค่เพียง ต้นทุนแปรสภาพเท่านั้น สินค้า สำเร็จรูป และงานระหว่างผลิต สินค้าสำเร็จรูปนะครับ มีเท่ากับ สองหมื่นห้าพัน นะครับ เราก็ตั้งที่ สองหมื่นห้าพัน คูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับงานที่เสร็จ ได้กับ สองหมื่นห้าพัน ในส่วนของงานระหว่างผลิต และมีอัตราการใช้ต้นทุนเท่ากับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คูณกันจะได้กับ สี่พันแปดร้อย เอามาบวกกันนะครับ จะได้เท่ากับ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย ต่อไปนะครับ หัวข้อที่สาม ต้นทุนการผลิต ต้นทุนการผลิตนะครับ เราก็เริ่มตั้งแต่หัวข้อต้นทุนรวมเลยนะครับ หน่วยเทียบ แล้วก็ต้นทุนต่อหน่วย สำหรับหัวข้อที่สามนั้นก็ต้องมีต้นทุนการรับโอนนะครับ ต้นทุนรับโอนเราก็ต้องไปดูที่แผนกที่สองว่าเขาโอนมาให้เท่ากับเท่าไหร่ ไปที่แผนกที่สองหัวข้อที่สี่ เขาโอนมาเท่ากับ แปดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า นะครับ ตัวเลขนี้นะครับ แปดหมื่นสี่พัน เจ็ดร้อยแปดสิบห้า ต่อไปนะครับ ต้นทุนที่เกิดขึ้นระหว่างงวดบ้างนะครับ ก็มีแค่เพียงค่าแรงงานทางตรง ค่าใช้จ่าย การผลิตนะครับ ค่าแรงงานทางตรงมีเท่ากับ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด ส่วนค่าใช้จ่ายการผลิตนั้น สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบ มีหน่วยนำเข้าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เราก็ไปที่หัวข้อที่หนึ่งในแผนกที่สาม เราดูแล้วหน่วยนำเข้านะครับ เท่ากับ สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับ เอา สามหมื่นหนึ่งพัน มาเป็นตัวหาร ส่วนค่าแรงและค่าใช้จ่ายการผลิตก็คือ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย หารกันนะครับต่อหน่วย ของต้นทุนรับโอนได้เท่ากับ สองจุดเจ็ดสามห้า ค่าแรงคือ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง และค่าใช้จ่ายการผลิตคือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับ รวมกัน ได้เท่ากับ สองจุดเก้าเก้าห้า นี่คือต้นทุนรวมนะครับ หัวข้อที่สี่นะครับ สรุป ต้นทุน ก็จะมีงานที่เสร็จนะครับ และงานระหว่างผลิต งานที่เสร็จนั้นนะครับ แผนกที่สามผลิตเสร็จไป สองหมื่นห้าพัน คูณต้นทุนรวมทั้งหมดนะครับ ของแผนกที่สามก็คือ สองจุดเก้าเก้าห้า นะครับ เป็นต้นทุนของงานที่เสร็จก็คือ เจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ส่วนงานระหว่างผลิตก็ต้องมีต้นทุนรับโอน แผนกที่สามนั้นไม่ใช้วัตถุดิบนะครับ ดังนั้นก็ต้องมีค่าแรงทางตรง และมีค่าใช้จ่ายการผลิต เราก็ไปดูจำนวนหน่วยนะครับ ของงานระหว่างผลิตปลายงวด มีหน่วยที่ยังไม่เสร็จเท่ากับ หกพัน หน่วย ตั้งที่ หกพัน หมดเลย และคูณด้วยต้นทุนต่อหน่วยนะครับ ต้นทุนรับโอนมีต้นทุนเท่ากับ สองจุดเจ็ดสามห้า นะครับ ส่วนค่าแรงเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง และค่าใช้จ่ายการผลิตก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ต้นทุนรับโอนจบแค่นี้นะครับ ส่วนค่าแรงและค่าใช้จ่ายการผลิตต้องคูณเปอร์เซ็นต์ของงานระหว่างผลิตนะครับ ซึ่งมีอัตราการใช้ต้นทุนเท่ากับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คูณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คำนวณเป็นตัวเงินนะครับ ต้นทุนรับโอนก็คือ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยสิบ ค่าแรงทางตรงคือ ห้าร้อยยี่สิบแปด และค่าใช้จ่ายการผลิตคือ เจ็ดร้อยยี่สิบ เอามารวมกันนะครับ จะได้เป็นต้นทุนของงานระหว่างผลิตคือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หกร้อยห้าสิบแปด เอามารวมกันนะครับ เสร็จกับไม่เสร็จ ได้ทั้งสิ้น เก้าหมื่นสองพัน ห้าร้อยสามสิบสาม